ใจเนี่ย เป็นเทวดาเนี่ยโยมเขาเรียกว่ามนุษย์เทโว จิตใจยินดีในการจำแนกแจกทาน ตอนเช้าๆเนี่ยคุณยายพาลูกพาหลานไปใส่บาตร คุณยายได้ใส่บาตรแล้วก็ภูมิใจคุณตาได้ใส่บาตรลูกหลานได้ใส่บาตรลูกหลานเห็นคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายพาไปใส่บาตรใจคิดจิตมันก็เลยชิน ตื่นนอนแต่ตอนเช้าไปรอพระ ว่าพระมาแล้วยัง เมื่อพระมาแล้วก็เรียกคุณตาคุณยายใส่บาตร เนี่ยจิตใจมันเป็นบุญจิตใจมันเป็นบุญ ยินดีในการจำแนกแจกทานเนี่ย ไอ้ตัวเป็นมนุษย์ใจยินดีในการให้เนี่ยโยม เขาเรียกว่ามนุษย์เทโว ตัวเป็นมนุษย์แต่จิตใจนั้นเป็นเทวดา คุณตาขาคุณยายขาพระมาแล้วค่ะ เรียกคุณตาคุณยายใส่บาตรคุณตาคุณยายก็มาใส่บาตรหลานน้อยก็นั่งประนมมือ โอ้ดูน่าชื่นใจญาติโยม ถามว่าไปเกิดเป็นเทวตัวเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดาเนี่ยเขาเรียกว่าทานังสักคัสสะโสปานัง ทานกุศลเนี่ยมันเป็นบันไดไปสู่สวรรค์นะ คนที่จะไปเกิดบนประตูสวรรค์วิมานชั้นฟ้าต้องพากันทำบุญทำทาน เพราะทานเนี่ยมันเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ อ้าวถ้าเกิดว่ามันไม่ไปสวรรค์จะว่ายังไงอ้าวมันก็มาเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์สะมนุษย์โส จิตใจยินดีในการจำแนกเก็บทานแต่ก็จิตใจยังพะวงอยู่กับบ้านใจพะวงอยู่กับนา เกิดชาติหน้ามันก็ไม่ไปไหนหรอกโยมเอ้ยมันก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ ตายจากพ่อจากแม่ก็ไปเกิดเป็นลูกเป็นหลานวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละเพราะใจมันผูกพัน
บอลโบ
ใจมันผูกพัน
ที่กวาด
นะ จิตตัวเนี้ยมันนำพาไป จิตเตนะนิยเตโลโกอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ สัตว์โลกอันจิตนำพาไป ไปเกิดมาเป็นมนุษย์พอใจมันห่วงใจมันกระวงอยู่ที่บ้านที่นาแต่ไม่ได้ไปลักไปขโมยของใคร ใจคิดอยากจะทำบุญทำทานใจคิดแต่จะรักษาศีล ใจผูกพันอยู่กับบ้านอยู่กับเรือน ถามว่าตายแล้วกุศลเนี่ยมันทำให้มันนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ชาตินี้เป็นพ่อเป็นตาเป็นยายแต่ชาติหน้าไม่แน่ก็กลับมาเกิดเป็นลูกเป็นหลานก็ได้ ก็จะมาอยู่บริเวณนั้นแหละ นี่คืออานุภาพของบุญนะมนุษย์มนุษโส ตัวเป็นมนุษย์และจิตใจเป็นมนุษย์ เพราะอะไรนำพา จิตอันเป็นบุญเนี่ยจิตเตนะนิยเตโลโกสัตว์โลกอันจิตนำพาไป จิตเตนะปริกัสสติจิตน่ะ จิตเนี่ยมันชักนำบุคคลนั้นไป จิตผูกพันอยู่กับสิ่งใดก็ไปหาสิ่งนั้น บางคนเนี่ยญาติโยม เดินทางไปถึงต่างประเทศ จะไปประเทศไหนในโลกใบนี้ จะไปนิวซีแลนด์โน่นเลยออสเตรเลีย โอ้ไก่นะอาตมาเดินทาง จากประเทศไทยไปออสเตรเลียมันก็ตั้ง9 ชั่วโมงแล้วล่ะญาติโยม นั่งเครื่องจากออสเตรเลียไปอยู่ที่นิวซีแลนด์มันกลางเกาะทะเลไปได้ยังไงคนที่ไปครั้งแรกนั้นน่าอัศจรรย์ใจ ไปอีก6 ชั่วโมงนะโยมมันไม่ใช่ใกล้เลย เท่ากับเดินทางกรุงเทพไปญี่ปุ่นเนี่ย แต่ไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์วิวทิวทัศน์สวยงาม อากาศมันหนาวพอไปเที่ยวเสร็จแล้วใจเป็นไง ใจคิดถึงประเทศไทยคิดถึงบ้านเรา แม้ไปอยู่ในนิวซีแลนด์แล้วมันไม่ใช่ที่ของเรา เห็นไหมจิตมันผูกพันอย่างนี้อยู่ เอาไปอยู่ในออสเตรเลีย เวลาทำการทำงานเสร็จคิดถึงพี่ถึงน้องถึงพี่ถึงป้าถึงน้าถึงลุง อ้าวถ้าคนประเภทอย่างนี้ถ้าตายไปมันจะไปที่ไหนทำบุญทำทานโอ้อยากจะไปร่วมทอดกฐินอยากไปร่วมทอดผ้าป่า ใจมันผูกพันมันก็มาเกิดในประเทศไทย เห็นไหม จิตตัสสะเอกธรรมัสสะสัพเพวะวะสมันวโกสัตว์ทั้งหลายไปสู่อำนาจจิตอย่างเดียว เนี่ยไม่ใช่ใครนำพาไปแล้วเราสร้างบุญสร้างกุศลเราเป็นคนสร้างแล้วก็เราเป็นคนนำทางมาเกิดที่ประเทศไทยไปอยู่อเมริกา จะอยู่ฝ่ายทางแคลิฟอร์เนียทาง LA หรือจะไปอยู่ทาง East ทางนิวยอร์กทางนอนฟิลาเดลเฟียหรือทางวอชิงตันดีซี อากาศมันหนาวอยู่ลบตั้งบางทีบางปีลบตั้ง 40-50 องศา ถนนหนทางมีแต่หิมะมีแต่น้ำแข็ง ตอนนี้ใจไม่อยากอยู่และใจอยากจะกลับมาประเทศไทย เมื่อมีบุญกุศลนำพามันก็มาเกิดในประเทศไทย ถามว่าเนี่ยสังสาระหรือสังสารวัฏ ที่ท่องเที่ยว ใจมันไหลไปแล้วก็สังสารวัฏมันก็ว่าจิตมัน เที่ยวไปในสงสาร มันไม่มีที่สิ้นสุด ตายจากภพนี้ภพนี้มีรูปมีนามนี้ มีกายมีจิตด้วยชาติหน้าเราต่างไม่ต่างเลย จะเกิดอยู่ประเทศไทยจะเกิดอยู่ประเทศเขมรก็มีตาสองตา มีปากมีหูเหมือนกับคนไทย ตายจากเขมรไปเกิดในประเทศลาว คนลาวก็มีตาสองตา มีจมูกสองรู มีปากหนึ่งปาก ใช่ไหมโยม ใช่เจ้าค่ะ ถ้าตายจากลาวไปเกิดเวียดนาม คนเวียดนามมีตาเดียวใช่ไหม ใช่ ก็มีสองตาเหมือนคนไทยนั่นแหละ นี่ความเป็นไปของสัตว์โลกเหมือนกันหมด จะเป็นยุโรปอเมริกา หรือเป็นเอเชียเรา สังสารวัฏเนี่ยเวียนว่ายตายเกิด จะเกิดในชาติใดมันก็เป็นทุกข์ตราบนั้น มันไม่มีที่ไหนดีหรอกญาติโยม ถ้าถามแบบคนที่ชอบวิวทิวทัศน์ว่าวิวที่ไหนมันวิวทิวทัศน์สวยงามทุกคนจะตอบ โอ้ไปโน่นที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่อาตมาไปดูแล้วประเทศที่วิวทิวทัศน์สวยที่ลูบาลงที่น่าดูก็คือนิวซีแลนด์สวย คนที่เคยไปก็ลองตอบดูก็แล้วกัน นี่คือวิวทิวทัศน์ที่เราไป แต่ใจมันผูกพันอยู่กับที่ใด ถ้าใจมันผูกพันอยู่กับที่ใด ถ้าเราสร้างคุณงามความดี มันก็ไปตรงนั้นเนี่ย นี่อำนาจจิต มันสำคัญนะอำนาจจิต เราต้องฟัง ถ้าเราไม่ฟังเราไม่เกิดความรู้อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสอานิสงส์แห่งการฟัง โอ้วันนี้อาจารย์มหาบุญช่วยพูดพาไปเที่ยวต่างประเทศ บางประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วที่ไป แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วแต่มันยังไม่เต็มที่อย่างเอเชียเรา ยิ่งถ้าไปประเทศที่ไปได้บุญตลอดเวลาก็คือไปไหว้พระที่พุทธมาตุภูมิประเทศอินเดียญาติโยม โอ้ประเทศอินเดียมองตรงไหนมันก็มีปัญหามันน่าดูน่ามอง มีปัญหาทั้งหมดตั้งแต่ลงสนามบินไป เจ้าหน้าที่สนามบินก็มีปัญหา ขับรถไปก็มีปัญหา คนเดินทางข้ามถนนหนทางก็มีปัญหา นะ มันทำให้เราเกิดปัญญา โอ้ นี่อินเดียเขาเป็นอย่างนี้หรือปกติเขาเป็นอย่างนั้นนะ เป็นอย่างนั้น บางคนก็บอก เอ๊ะ ทำไมคนอินเดียจึงเป็นอย่างนั้น เอาปกติของเขาเป็นอย่างนั้น เราเอานิสัยคนไทยไปเปรียบเทียบคนอินเดียมันไม่ได้ คนอินเดียก็คืออินเดีย จะให้เป็นคนไทยได้ยังไง เพราะคนอินเดียเขากินจัปาตี กินแป งจีกับพวกอาหารเจพวกซับยีพวกจาปตีพวกปุรีเนี่ย มันก็ เป็นธรรมเนียมประเพณีของเขา แม้แต่ยากแต่จนเขาไม่ได้ยากจนหรอกโยมเอ้ยเขาเป็นปกติเขาอย่างนั้น แต่เอาเปรียบเทียบกับประเทศไทยโอ้คนไทยนี่ดีกว่ามันมีดีกว่าอยู่ เหมือนกับคนฝรั่ง คนฝรั่งนี่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศ พอมาประเทศไทยก็ดีโอ้คนไทยนี่กินปลาเน่าว่ากินปลาร้านี่ เอาปลาร้าเอาปลาเน่ามากิน กินข้าวเหนียว ฝรั่งตกใจกินได้ยังไงเนี่ยฝรั่งมันว่าอยู่กินได้ยังไง อันนี้มันเป็นประเพณีของคนไทย วันนี้คนไทยไปดูฝรั่ง ตื่นเช้ามากินขนมปังปิ้งแห้งๆกินกับกาแฟ คนไทยว่ากินได้ยังไง ที่ประเทศอินเดียโอ้ไปแล้วมันน่าได้บุญได้กุศลมากญาติโยม ไปดูที่พระพุทธเจ้าประสูติที่ลุมพินียสถานประเทศเนปาล แล้วไปดูที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพพุทธคยาเมืองคยา ไปดูสถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโปรดเบญจวัคคีย์ที่ อุทยานของพระเจ้ากาสีพรหมทัตคือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แต่ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าสารนาถจริงๆเขาเรียกว่าสลังคนาถ สลังคะเป็นชื่อของกวางนาถะแปลว่าที่พึ่ง สลังคนาถก็แปลว่าที่พึ่งของสวนกวาง ต่อมาภายหลังมันเพี้ยนไปอย่างผิด สลังคนาถเลยกลายเป็นสารนาถ ที่พึ่งของฝูงกวาง หรือจะไปดูสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานทอดร่างวางสังขารขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ใต้สารวโนทยานเมืองกุสินารา โอ้ถ้าเราไปดูนะเกิดบุญเกิดกุศลระลึกนึกถึงขึ้นมาแต่มันปลื้มใจ อาตมาไปครั้งแรกนิยมเกิดปีติน้ำตาไหลสวดมนต์ไม่ได้เลย โอ้คิดถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพ้นจากกิเลสเมื่อสิ้นอาสกิเลสแล้วพระองค์ทอดร่างวางสังขารดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน เผาร่างที่เมืองกุสินาราเหมือนไฟที่ดับเชื้อและดับและหาเชื้อไม่ได้ มานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วใจมันอาจหาญ ใจมันอยากทำความดีเนี่ยเขาเรียกว่าสังเวคธรรมจิตมันแล่นไปที่จะสร้างความดี สร้างทานสร้างศีลสร้างภาวนา มองเห็นภัยในสังสารวัฏมองเห็นภัยในความเกิด ว่าถ้าเรายังเกิดอยู่เราก็เป็นทุกข์อย่างนี้ เป็นทุกข์ยังไงเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ แก่โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาแก่แล้วก็ความตายมันจะมาเยือนแล้วตอนนี้ โอ้คนบ้านนั้นก็ตายคนบ้านนี้ก็ตายอยู่ในกรุงเทพวัดต่างๆเผาแทบทุกวัน ไปอยู่ต่างจังหวัดอ้าววันนี้ก็เปิดธรณีกันแสงเอาตายอีกแล้วอ้าวบ้านนั้นตายอีกแล้ว อาตมาแปลกใจไปอยู่ศูนย์ปฏิบัติคนหนึ่งเป็นนักเรียนนอก แกชอบเพลงต่างประเทศของอีเกิลอย่างไอมอเดแอร์คันเซพวกมอเตนแคลิฟอร์เนียเนี่ย เวลาแกไปที่ไหนแกจะฟังแต่พวกเพลงฝรั่งพวกอีเกิล เวลาตายงานศพเขาไม่เอาเพลงระนาดพาตพลไปตี เขาเอาเพลงพวกฝรั่งมาเปิดในงาน เจ้าภาพประกาศว่าคนนี้ชอบมาก ถ้าเขามีอะไรเป็นไปขอให้เอาเพลงคนนี้มาเปิดในงานของเขา <laughs> ก็อย่างนี้ก็มีอยู่ <laughs> อาละมันเป็นความเชื่อถือประเพณีของเขานะเราไม่ว่ากัน ก็แปลกไม่เคยเห็นเลยแปลก นี่คือเรื่องจิตใจ จิตใจมันผูกพันอยู่ในภพในภูมิเราไม่เห็นโทษเห็นภัย ถ้าเราไม่เห็นโทษเห็นภัยแล้วเราก็โอ้อยากไปเกิดในประเทศโน้นอยากไปเกิดในประเทศนี้คนบางคนไม่เคยไปอเมริกาปรารถนาอยากจะไปอเมริกา แต่คนอเมริกาเขายังหนีมาอยู่ประเทศไทย เพราะอเมริกามันหนาวอยู่ อาตมาไปอยู่แล้วมันไม่น่าอยู่มันหนาวมาก แต่คนไม่เคยไปเขาก็อยากจะไปทำการทำงานไปหาเงินหาทอง ก็แล้วแต่อัธยาศัยเนาะ นั่นก็คือเรื่องจิตใจ เราไม่เห็นโทษเห็นภัยในสังสารวัฏ เกิดอยู่ในประเทศไทยก็อยากจะไปประเทศนั้นอยากไปประเทศนี้นั่นนี่คือตัวตัณหาคือจิตมันนำพา พอพูดเรื่องนี้ญาติโยมอาตมาได้ไปนึกถึง เรื่อง คนที่เกิดมาเป็นคนแล้วยังไม่ยินดีในความเป็นคน ไปยินดีในการ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ในพระธรรมบทในนิรยวรรค เรื่องของนาง ปริพาชิกาสุนทรี อันนี้ก็ไปใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธเจ้า หาว่าพระพุทธเจ้านั้นลุ่มอภิรมชมชอบกับตนเองจนตั้งครรภ์นี่เขาเรียกว่า พูดคำไม่จริงอย่างนี้เขาเรียกว่าอภูตวาที คนพูดคำไม่จริงแล้วไปไหนลิยังอุเปติเห็นไหมไม่ใช่บุญแล้วตอนนี้ คนพูดไม่จริงนะไปสู่นิรยภูมิคือนรก เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ที่